กันนะครับสำหรับ Isuzu มังกรทอง หรือ Isuzu TFR วันนี้มาด้วยอาการ หนักเลยนะฮะก็มีคอมแอร์นะครับที่พังแผงที่รั่วนะครับแล้วก็คอยล์เย็นหมดสภาพนะครับวาล์วต้องเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ dryer ลูกสีดำเห็นไหมฮะแล้วก็แป๊บเส้นนี้นะครับมาดูฮะตอนนี้ช่างกำลังทำการติดตั้งอุปกรณ์ใหม่เข้าไปนะฮะ ก็มีคอยล์เย็นใหม่นะครับวาล์วฉีดน้ำยาใหม่ตัวนี้ฮะ ด้านในนะครับเรียบร้อยทำการประกอบตู้อยู่นะครับ ให้ช่างทำงานสักหน่อยครับส่วนด้านหน้ามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง แผงร้อนนะครับแผงร้อนเล่นเป็นยี่สิบหกมิลเลยนะฮะเป็นแผงแบบนี้เลยนะฮะเป็นอลูมิเนียมนะครับไม่เคลือบดำเป็นแผงแบบลามิเนตด้วยนะครับ แล้วก็ dryer เปลี่ยนใหม่นะครับ สายแป๊บเส้นนี้เปลี่ยนใหม่ฮะ แล้วก็คอมแอร์นะฮะนี่ฮะ เป็นคอมแอร์ภายใต้แบรนด์ซันเดนนะครับแท้เลยนี่เบิกแท้มาเลยนะฮะ โอเคให้ช่างประกอบงานนะครับ ใครที่ มีปัญหาเรื่องแอร์นะครับไม่เย็นแวะมาเช็คได้ครับอะไรเสียก็ว่ากันตามจริงนะครับอะไรไม่เสียก็ใช้ไปก่อนได้เลยครับ